นี้นะคะอยู่กับเราสองคนนะคะตาและกหวาน T Auto Shop นะวันนี้นะคะ
ครับผม
ลูกค้าบอกว่ารถคันนี้เนี่ยมีปัญหาเรื่องลำโพง
ใช่แล้วครับ
เสียงมันแตกดังแก๊ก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 เอาล่ะคุณต้า
ใช่แล้ว
พอคุณต้าตรวจเช็คแล้วคุยกับลูกค้าได้เรื่องว่าอย่างไรบ้างคะ
ก็คือถ้าลำโพงนะครับสำหรับ Benz ซี
ค่ะ
แอลเอ
อืม
เนาะหรือว่าดับเบิลยู
ค่ะ
หนึ่งหนึ่งเจ็ด เนี่ยเป็นอาการประจำรุ่นเลยครับก็คือ
ค่ะ อ๋อ
ขอบลำโพงนะครับขอบตรงเนี้ยขอบลำโพงมันจะเสีย
ค่ะ ค่ะ
ขอบโดนัทมันจะเสียแล้วพวกเนี่ยลำโพงมันจะวิ่งไม่เป็นแกนกลางละ
ค่ะ ค่ะ อ่า
มันก็จะวิ่งขยับตามที่มันอยากจะไปเงี้ยครับแล้วมันก็จะดังแป๊ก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 อะไรเงี้ยครับ
อ่าอ่า ค่ะค่ะ
เป็นต้นเหตุของลำโพงที่มันเสื่อมสภาพตามอายุแล้วกันเนาะต้องบอกอย่างนี้สำหรับรุ่นนี้
อ่า ค่ะ ค่ะ ใช่ ค่ะ ทีนี้พอเสร็จแล้ว ลูกค้าบอกงั้นก็เปลี่ยน มันซ่อมไม่ได้อยู่แล้วล่ะในส่วนของลำโพงนะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
เมื่อเปลี่ยนลูกค้าเลือกเป็นแบรนด์อะไรยังไงคะคุณต้าอ่า
นี่ครับลูกค้าก็เลือกเป็นของ BLAM นะครับอ่าเป็น
ค่ะ
BLAM ตัวนี้ตัวตัว Express เนาะ
ค่ะ
ด้านหน้าแบบแยกชิ้นนะครับหกนิ้วบวก tweeter และหลังเป็นแบบแกนร่วมแกนร่วมก็คือมีหกนิ้วแล้วก็ tweeter อยู่ด้านในเลยนะครับ
ลำโพงแยกชิ้นค่ะ ค่ะ อ่า อยู่ตรงกลางอ่าส่วนที่เป็นแยกชิ้นเขาจะถูกแยกชิ้นออกมาเป็นแบบนี้กันนะคะ
ใช่ครับ
แยกชิ้นส่วนใหญ่เราจะใช้ที่คู่หน้าถูกไหมคุณต้า
ใช่ครับ
แล้วก็อันนี้จะไว้ที่คู่หลังทีนี้ผมพาคุณผู้ชมไปดูตำแหน่งในรถกันหน่อยดีกว่าค่ะ
ใช่แล้ว
อันนี้น่าจะอยู่ที่แผงประตูทั้งคู่เลยตะเถนค่ะ
ใช่ครับตอนนี้จะกำลังรื้อใช่หกนิ้ว
อันนี้น่าจะอยู่ที่แผงประตูแล้วส่วนของ tweeter ล่ะ
อยู่นี่ tweeter อยู่นี่
อ่า อยู่ตรงตำแหน่งนี้นะเอาล่ะ
ใช่แล้ว
เดี๋ยวปล่อยให้ช่างดำเนินการติดตั้งกันก่อน แล้วเดี๋ยวหวังค่อยพาคุณผู้ชมมาดูหนึ่งฝั่งดีกว่าเนาะ
ใช่พามาดูหนึ่งฝั่งแล้วพามาดูด้วยว่าลำโพงเนี่ย
อ่า ของเดิมมันชำรุดเป็นยังไง
มันพังแบบไหนใช่ครับ
ได้ไปค่ะ นี่นะตอนนี้เราถอดลำโพงมาแล้วพาคุณผู้ชมมาดูลำโพงคู่หน้าคู่หลังเดิมที่ติดรถมากับรถเบนซ์คันนี้กันดีกว่านะคะ
ใช่ครับ
อันนี้ของเดิม
ใช่อันนี้ของเดิมเราแกะมาต้องยิง
โอ้โห
rivet เนาะเดี๋ยวเราพาไปดูฝั่งนู้นดีกว่าจะเป็นที่แบบ
โอ้บูบี้หมดเลย
ใช่ที่มันชำรุดมาเป็นเป็นชำรุดแบบนี้
ค่ะไปดูในส่วนของตัวที่ชำรุดกันก่อนนะคะ เดิมๆที่ติดรถมา
นี่เห็นไหมฮะนี่ครับ
อ่านี่
โรยโฟมนี่เห็นไหม
ค่ะ
นี่ครับมันก็จะยุ่ยอย่างนี้แหละ
อ๋อ มันลอกหมดแล้วนะถลอกปอกเปลือก
มันก็จะวิ่งไม่ตรง
อ่ะ มันก็เลยทำให้เกิดเสียงนะคะ อันนี้คู่หลัง
ใช่ทั้งหน้า
คู่หน้าล่ะ
นี่ครับเหมือนกัน
เป็นเหมือนกันเลย อันนี้คือเกิดจากอายุการใช้งานแหละลูกค้า
ใช่นี่ครับ
ค่ะ
เห็นไหม
ค่ะ
เป็นแบบนี้
ชำรุดหมดเลยนะคะ
ใช่ครับ
อ่าป่าทีนี้เราไปดูในส่วนตัวที่เราเปลี่ยนไปบ้างแล้วดีกว่าคุณต้า พอเปลี่ยนเสร็จแล้วเป็นยังไงอ้าวคุณต้าไปไหนแล้ว <laughs> อ่ะเรามาที่คู่หน้ากันก่อน
ใช่เนี่ย
ค่ะนี่ค่ะ ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับคู่หน้ามีฐานรองลำโพงเรียบร้อย tweeter ล่ะคุณต้า
นี่ครับ passive
อ่า passive นะคะ tweeter อยู่ในนี้เรียบร้อยไปดูคู่หลังบ้างตึ๊ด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 อ่าพาคุณผู้ชมหมุนกล้องเร็วนิดนึงขอโทษค่ะอ่ะนี่นะนี่เป็นคู่หลังเป็นลำโพงแกนร่วมนะคะติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวให้ช่างประกอบร่างกันดีกว่า
tweeter อยู่ในนี้ ใช่แล้วครับ
แล้วเดี๋ยวเสร็จแล้วเราค่อยพาคุณผู้ชมเข้าไปลองฟังเสียงกันดีกว่าค่ะคุณต้า
นะครับ
ไปค่ะประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับรถเบนซ์คันนี้นะคุณผู้ชมนี่จุดติดตั้งอยู่ตรงนี้สวยงามนะคุณผู้ชมเห็นนะนี่อยู่ตรงนี้ตำแหน่งเดิมเขาเรียบร้อยประกอบกับ ทีนี้เรามาทำการทดสอบฟังเสียงกันดีกว่าคุณต้าพร้อมไหม
Why should we spend money On a show or two, no one plays those love
ดีนะเนี่ย อันนี้คือเสียงดีมากเลย
เปิดนานไม่ได้
เปิดนานไม่ได้เดี๋ยวโดนปิดทั้งคลิปอีกเซ็ง
<laughs>
อ่ะ อ่ะโอเค ก็จะบอกว่าเมื่อกี้ตอนที่เราฟังนิดนึงเนี่ยนะ เราก็จะได้ยินเสียงเบส
ใช่
มีเบสด้วย เสียงร้องใส
ใช่ครับ
เสียงดนตรีชัด
ใช่
โอ้เราจะต้องการอะไรอีก
ใช่ครับ
นะคะ ก็น่าจะฝากไว้เพียงเท่านี้นะคุณผู้ชมเหมือนขอโทษด้วยจริงๆค่ะ เพราะว่าตัวเพลงที่คุณผู้ชมเคยแบบแนะนำกันมาหรือแม้กระทั่งตัวเราทำการบ้านมาเนี่ย เพลงลิขสิทธิ์เพลงปลอดลิขสิทธิ์เราก็หามาแล้วนะ ก็โดนอยู่ดี
โดนปิด <laughs> โดน
โดนปิดแล้วปิดทั้งคลิปเลยทีนี้เสียงเสริงเราพูดก็โดนปิดด้วยก็เลย
โดนปิดทั้งคลิปใช่ครับ เสียงหายไปหมดเลย
ใช่เราก็เลยน่าจะต้องได้ให้ฟังแค่นิดเดียวเท่านั้นนะเนาะต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะคะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดคุณผู้ชมท่านไหนอยากจะอัปเกรดลำโพงดีๆ แบบนี้นะ ติดต่อสอบถามมาตามช่องทางที่เราให้ไว้ได้เลยไม่ว่ารถรุ่นละปีอะไรเรามีอุปกรณ์เขาเรียกอะไร
ได้เลย รองรับ
อุปกรณ์รองรับหมด พร้อมติดตั้งทุกรายการค่ะสำหรับคลิปนี้ประมาณนี้เนาะเจอกันใหม่คลิปหน้านะ
ใช่ครับ ประมาณนี้ครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผม